Professional Excellence with Innovative Creativity ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง มีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนตาม โลกของการเรียนรู้ก็อยู่ในกระแสของการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน กว่า แปด ทศวรรษที่เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนา ปรับให้ทันต่อโลก เปลี่ยนให้ทันต่อความต้องการของประเทศ ที่นี่วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี THONBURI Vocational College
วิธีการจัดการศึกษาของเราคือ เรามุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ เราสร้างนักเรียนนักศึกษาให้มีทักษะมีความคิด และจินตนาการที่สร้างสรรค์ สามารถบูรณาการทักษะการทำงานได้ทุกมิติ ด้วยแนวคิดที่หลากหลาย ตามความเปลี่ยนแปลงและความต้องการของตลาดแรงงาน เรียนจบแล้วสามารถสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาสถานศึกษาด้วยความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมสู่การเป็นผู้ประกอบการ
เราเชื่อว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณก้าวเข้ามา จนถึงก้าวสุดท้ายที่คุณจะก้าวออกไปสู่โลกแห่งอาชีพ เราจะเติมเต็มในสิ่งที่คุณกำลังมองหา สร้างอนาคต สร้างอาชีพ มีเงิน มีรายได้ จากการลงมือปฏิบัติจริง พร้อมทั้งเครือข่ายความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศ เพิ่มโอกาสในการทำงานกับตัวจริง เพราะเราเข้าใจคุณ กว่า สี่ หลักสูตร ห้า ประเภทวิชา สิบสาม สาขาวิชา ให้คุณได้เลือกเรียนหากคุณชอบการบัญชี สายอาชีพที่ยอดฮิตติดชาร์ตความสนใจ สำหรับคนที่ชอบเรื่องของตัวเลข คิด คำนวณ วางแผนทางธุรกิจ การตลาด ทักษะที่เป็นเครื่องมือความสำเร็จของทุกธุรกิจ หากคุณชอบ ต้องที่นี่ จะนำคุณไปสู่นักการขายการตลาดแบบมืออาชีพ แต่ถ้าอยากเป็นผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีก ต้องสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ที่จะทำให้คุณทันต่อโลกธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ สาย ไอ ที สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ การประยุกต์เทคโนโลยีกับงานธุรกิจและการจัดการ ศิลปกรรม ศาสตร์แห่งความงามทางศิลปะ จินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ เราขอแนะนำสาขาการถ่ายภาพและมัลติมีเดีย ที่จะสร้างคนผลิตสื่อแบบมืออาชีพ ทักษะด้านการถ่ายภาพ ภาพนิ่ง วิดีโอสื่อภาพเคลื่อนไหว วิจิตรศิลป์สำหรับคนที่ชอบงานสร้างสรรค์เพื่อความงามและสุนทรียภาพ นำไปต่อยอดในเชิงธุรกิจโดยความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบสาขาที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการคิดและออกแบบอย่างอิสระ คอมพิวเตอร์กราฟิกสำหรับคนที่ชอบการสร้างงาน digital art ตอบโจทย์อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ คหกรรม สายแฟชั่นและสิ่งทอ สำหรับคนที่ชอบงานทางด้านการออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ สายอาหาร สำหรับคนที่ชอบในรสชาติของความอร่อย อยากเป็นเชฟมืออาชีพ มาที่นี่ คุณจะได้สร้างสรรค์ประสบการณ์ในครัว สู่อาหารในรูปแบบใหม่ คหกรรมศาสตร์ การบริหารงานคหกรรมศาสตร์ หากคุณเป็นคนละเอียด ปราณีต ชอบงานประดิษฐ์ งานฝีมือ อยากเป็นผู้ประกอบธุรกิจงานคหกรรม มาเลย เราพร้อมที่จะแนะนำคุณให้ไปถึงฝั่งฝัน ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การโรงแรม สำหรับคนที่ชอบในงานบริการ งานโรงแรม และงานแม่บ้าน ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำหรับคนที่ชอบการบริหารฐานข้อมูลและสารสนเทศ สาขาที่จะพัฒนาคนให้ก้าวทันเทคโนโลยีสู่อาชีพแห่งอนาคต ได้คำตอบแล้วหรือยังคะ เลือกในสิ่งที่ใช่ เรียนในสิ่งที่ชอบ ตอบโจทย์การทำงาน ทำความชอบให้กลายเป็นอาชีพ ที่นี่วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี THONBURI Vocational College